กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยป๊าด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเรากลับมาพบกันในเกมกินแหลก
สวัสดีค่ะ กินแหลกกินแหลกกิน
วันนี้นอกจากกินแหลกแล้วเราต้องมีสงครามด้วยเราไปช่วยก่อนเราไปช่วยลิลลี่ก่อน ไหนใครคะ
เบนโตะค่ะที่ตัวเกมที่พวกเราจัดการไปค่ะ
เบนโตเบนโตเบนโต
ที่พวกเราเสียตรงแมปมาที่
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ตก
ป้าเจอแต่ลี่เนี่ยไม่เห็นเบนโต
เบนโตะอยู่กันเล่
เนี่ยป้าเห็นแต่หลังลี่
เจอแล้วเจอแล้วอีเบนโตะ
เบนโตไปแล้วหรือเปล่า
เบนโตะยังไม่
ตอนนี้เรากินแหลกแล้วค่ะเราจะขึ้นไปช่วยลี่เราไปขึ้นไปช่วยลี่เรากิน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 กำแพงกันกินกำแพงกัน ป้าเจอบล็อกป้าเจอบล็อก
ไปเบง
ป้าเจอบล็อก
ป๊าป๊าที่ส่งบล็อกนี้ไปนะ
ไหนคะ
อย่าทำอะไรผู้หญิงสองคนนั้นอยู่นี่เนี่ยอะป๊าป๊า
ไหนป้าเจอ ลี่แล้ว
ป๊าป๊ากินได้อันเนี้ยหนูโอ้แตกเลยกินได้อย่ากินดินี่จะปกป้องป้า
สองคนนั่นเหรอ
อย่าทำอะไรสองคนนั้นนะเฮ้ยตัวไหนตัวจริงเนี่ย
เขาทำร้ายกันเองเมื่อกี้ไปเห็นเขาตีกันตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่เลย
ตัวนี้ไม่ใช่ตัวจริง ตัวนี้ไม่ใช่ตัวจริง
นี่ทำอะไรเนี่ย
เตะ
โอ้ยลี่มันโยนใส่ปลาอีกแล้วไอ้ตัวนี้ไอ้เบนโตไอ้เบนโตมาแล้วไอ้เบนโตเบนโตเบนโตมาแล้วลี่ช่วยปลาก่อนปลาหลบ
เฮ้ยทำไมป้ามีสองคน
ไอ้ปลาหลบปลาหลบซ้ายหลบขวา
อ๋อคนละคน
ไม่ไงเราเบนโตเบนโต
มานี่เลย
ลี่โยนใส่เขาเลยจัดการ ไม่ไงเราลุมตืบลุมตืบมันนอนแล้วมันนอนแล้วจัดการจัดการจัดการมันนอนแล้วมันนอนแล้ว
ลุมตื้บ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  ลุมตื้บ
ลุมตืบ ไอ้ผิดโยนผิดเอาถอยถอยถอยก่อนถอยก่อน
ลุม
นี่ไงเราลุมตืบลุมตืบลุมตืบ
ตื้บ ตื้บ
ลุมตืบ
ไม่กูบ้าบ้า
เอามันโดดมันโดดมันโดดเอามันนอน
บ้าบ้าไม่มันมองเท่งแล้วมองเท่งแล้ว
กินเลยกินเลยได้ไหม
มองเท่งแล้วมันมองเท่งแล้ว
เอา มันหายไปแล้วไม่เห็นชื่อไม่เห็นขึ้นชื่อว่าลิลลี่จัดการคิวไปเลยอ่ะ
เมื่อกี้หนูโยนไปหมัดเดียวเมื่อกี้ตอนนั้นมันรีเบิร์ตพอดีอะ
ทำ อ๋อ rebirth พอดี
มองเท่งไปแล้ว
ถ้ามัน rebirth พอดีเรากินเลยได้ไหม
กินได้นะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่รอ
แต่อย่าทำร้ายศพจะป้าหนูเจอเป็นคนเลย
เบนโตอยู่ไหน
หนูนี่ไงหนู
รู้ได้ไงว่าเป็นเบนโต
ก็หนูเสื้อ006อะกากบาท
ไหนครับเรากินเลยได้ไหม
เจอแล้วหนูเจอเป็นตัวแล้ว เฮ้ยเป็นตัวป้ากินเลยกินเลยกินเลยตัวนั้นน่ะ
กินไงกินไง
กดมันกด
กินไม่ได้กินเขาไม่ได้เนี่ยกินตัวนี้ไม่ได้เนี่ยกิน
กินได้ อ๋อ ป้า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 หลบไปก่อนหลบไปหลบไป
ป้า นี่ป้ากดกินไม่ได้
แล้วก็
ไม่ได้กดกินไม่ได้ค่ะ
กินได้สิ
หรือเขาต้องทำร้ายเขาให้เขาสลบก่อน
เอาให้เขาทำลายสรุปก่อนดีกว่านี่โอ้ใครโยนกันเอง
เอาเดี๋ยวโดน ไม่เอาเดี๋ยวที่ถอยมาที่โดนเขา
มานี่เลย
เดี๋ยวไปจัดการเขาไปจัดการป้าทำไมเราไป
ก็ป้าทำให้รีบบาดเจ็บ
ลี่ถอยออกมาสิลี่ถอยออกมาโยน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 
คนละเป็น
โยนไม่โดนเขาแล้วน่ะ ลี่โยนใส่ใกล้สิ ลี่ต้องถอยออกมาถึงจะโดนเขาเขาขุดรูอยู่เลยนะ
มานี่เลยกิน ขุดดูใช่ไหมขุดดูใช่ไหมงำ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 
เขาขุดรูอยู่แล้วกินไม่ได้
ถ้ากินได้เมื่อไหร่นั้นหนูจะกินเป็นโตคนแรกเลย
ไม่งั้น ต้องรอให้เขาก่อน นี่ไงเขาสลบแล้วเดี๋ยวลองหน่อย เขาสลบยัง
เขามองทิ้งหรือเปล่าเขาไม่ได้มองทิ้งเลย
เขาลงไปอยู่ข้างล่างแล้วลี่
พวกเราต้อง
เอ้ยแมปใหม่มาแล้ว
โอ้ยแมปใหม่พอดี
ลี่ไม่เกิด
เฮ้ยอยู่ที่สูงที่สุดถึงจะปลอดภัยที่สุด
ที่สูงที่สูงที่สุดตรงนี้
โอ๊ยทับกันเอง โอ้โห
กินตึกเลยค่ะ
แพ้ตื่นแล้วปะ
เฮ้ยตรงนี้ได้บวก15เลยลี่ลองกินดู
จริงเหรอ ให้เรียกคนแท้ตรงนี้นะ
เฮ้ยลี่ล่วงแล้วไปลี่ล่วง
เฮ้ยนี่จะแท้ตรงนี้เฉยๆ
โอเคแทะ เฮ้ยนี่ได้บวก15เลยถ้ากินสูงสุดอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่กินแท้เลยแท้เลย
เดี๋ยวในทางกลับกันเฮ้ยปลาตกลงมาเลย
เฮ้ยป๊าป๊าอยู่ไหน
ปลาตกลงมาข้างล่าง
โอเคเจอผู้หญิงคนนั้น
อ๋อได้ 8 เองค่ะถ้ากินตรงนี้ได้8เมื่อกี้กินบนสุดได้16เลย
เราเจอพี่น้องเบคอนแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ เจอพระ
ปลาอยู่ข้างบนหัว ให้ปลาทุ่มลงไปช่วยไหม เฮ้ยรีบมีเรื่องแล้วรีบมีเรื่องแล้ว
สึกหนักกับอีพวกนี้ ใครตัวจริงตัวปลอมอ่ะ บ้านหนูเจอเบคอนแล้ว
เบคอนอยู่ไหนฮะ
ซาซาสเกะ
ปลาลงมาแล้ว
นี่ยังเบคอน จอดทำร้ายผู้หญิงใครโยนฉันไปกินฉันเห็น
ปลาจัดการนูบแล้วปลาจัดการนูบ
ให้ลุมตื้อลุมตื้อลุมตื้อ
ลมเติมเลยไม่ไงไม่ลมเติมลมเติม
กินกิน
กินได้ไหม
เฮ้ยกินไม่ได้กินกิน
ลิลี่ถอยมาป๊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 า
เอ้ยโยนโยนโยนเลยโยนเลย
ลิลี่ถอยมาป๊าป๊าจะทุ่มใส่เขา
ขอกินก่อนโอเคมาโยน
ตายแล้วนี่ไงขึ้นแล้ว killer
คิวเลอร์ออกป๊าป๊าคิวเลอร์
เอาแล้วกินไงอ่ะกินกดกินเขาเลยได้ไหม
เฮ้ยเอ้ามีผู้อยู่คนนึงวิ่งมาหนูตกใจ ป๊าป๊าไม่
เอากดกินไม่ได้นี่กดกินไม่ได้
กดกินไม่ได้ก็กดกิน
นี่ไปทุ่มใส่เขาเลยไหม กินผีเสื้อไหมเอาผีเสื้อเอาทุ่มใส่ปลาทำไมปลาจะสิ้นชีพอยู่แล้วไม่เอา
มันเฮ้ยอย่าทุ่มใส่ผีเสื้อตัวนี้ตัวปลอม
ผีเสื้อ
ตัวไหนตัวปลอมก็คือตัวปลอม
ผีเสื้อเขาจะทุ่มใส่ปลาเนี่ย
ผีเสื้อจะทุ่มใส่ป้านั่นไม่ใช่ผีเสื้อตัวจริงผีเสื้อตัวจริงต้องตัวเล็กกว่านี้ไอตัวนี้มันตัวใหญ่ชะมัดเลยป้าป้าไม่ควรทำร้ายดิ
ไหนจัดการ
ไอผีเสื้อตัวนี้ใส่เสื้อกล้าม
ผีเสื้อตัวใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปกติเขาจะตัวเล็ก
รีหลบรีหลบรีหลบ
เขาจะ
มาปลาจับกระถางมาแล้วรีหลบรีหลบ
ลงมาแล้ว
เขาไปไหนแล้วเขาไปไหนแล้ว
ทางต้นไม้
ปลายกกระถางต้นไม้แล้ว
ต้นไม้ยกมาแล้ว
ปลายกกระถางต้นไม้มาแล้ว ทุ่มใส่ใครดีไหนไหนเอ้ยนี่ยกกระถางต้นไม้มาแล้ว อยู่ตรงไหนอยู่ข้างใน
แตกละเอียดมาแล้วลูกจ้า
ปังเขาให้ ดีถอยมา เปี้ยงเขาให้เอ้ยปลาเจอบล็อก
เจอแล้วเจอแล้ว ไปทุ่มต้นไม้แป๊บกินก่อน บ๊ายบายยกต้นไม้ขึ้นมาดิ
เปี้ยง
บ๊ายบายไปยกต้นไม้ขึ้นมาเลย
เขาหงายท้องแล้วค่ะลี่
นั่นไม่ใช่ตัวเล็กบ๊ายบายจัดการตัวเล็กไปเหรอ
ตัวเล็ก เนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
ป๊าตาต้องจัดการตัวใหญ่ค่ะหนูเจอเบคอนแล้ว บ้าดูดิใครใหญ่กว่าใครขอดูหน่อยใครติดที่หนึ่ง
ปลาไม่โดนเขาแล้วค่ะ
โอ้ no ขอดูหน่อยใครติดที่หนึ่ง
โอ้ลิลี่ตัวนี้กินได้บวก19ไม่น่ามากินใหญ่เลย ไอ้เบคอนมาตัวใหญ่เลยค่ะคราวนี้
ให้กินก่อนมาบ้าทุกคนก่อนมาที่ซ่อนก่อน
ป้าเจอเบคอนแล้วลิลี่จัดการ
ไม่ได้ที่ต้อง rebirth แล้วครั้งนี้
เอาละเอา ป๊าโยนไม่โดนเขา โดนละโดนละโดนละมันรู้ละมัน
ป๊าป๊าป๊าปกป้องนี่ด้วยนะคุณรู้คุณรู้คุณรู้
ได้ค่ะ เอ้ยไม่โดนไม่โดน
อยากกินหนูอยากกินหนู อุตส่าห์ปกป้องเขาป๊าป๊าผีเสื้อใครผีเสื้อจัดการให้หมดเลย
ทำไมคะ
หนูเจอคนจะทำร้ายลี่แล้ว
ไอ้ผีเสื้อตัวเล็กนี่เหรอคะ
ใช่
นี่ถอยออกมารีถอยออกมา
ยืนค่ะ โอเคหลบอยู่หลังป้าอยู่หลังป้าอยู่หลังป้า
บึ้มเอาไม่โดนลิลลี่เบคอนมาลิลลี่ถอยดิเบคอนมา เบคอน
อึบอึบ
อยากโดนเหรอเบคอน เขาปามั่วแล้วเขาปามั่วแล้ว
กินกิน
อยากโดนเหรอเบคอนหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา ไม่เปียกกล่องเปียกกล่อง อยากโดนเหรอเบคอน
ป้าตกน้ำเลยเนี่ย
นี่ไงเบคอน <laughs> ล่วงแน่เบคอนล่วงแน่ นี่ไงเบคอนเบคอนล่วงแน่ เอาปลาผิด
ที่อยู่ในน้ำ
เอาปลาผิด นี่ไงตายแล้วค่ะปลาฆ่าทิ้งเลยค่ะ <laughs> killer ค่ะ
อะไรนี่เกิดขึ้นมา
เฮ้ยป๊าป๊าเดินไปตรงกำแพงได้ไหม ป๊าป๊าเดินช้า
ป๊าป๊าตัวใหญ่ออก
กำแพงน่าจะกินได้เยอะนะเนี่ย
เฮ้ย
นี่กินไข่ นี่กินสองกำแพงเลยเหรอ นี่มากินไอซีสีนี่สิได้เยอะได้เยอะ
เฮ้ยป๊าป๊าในบ้านเราพวกเราต้องทำอะไรอยู่ใส่ในนั้น
ทำอะไรคะ
มา นี่เลย
นี่โยนทำไมกินอันนี้ได้น้อยได้แค่10เองนี่ต้องไปกินเสาเนี่ยกินเสากินเสา
ปากีเพิ่งกินไปไหน
ไม่มีกล่องมีกล่องมีกล่อง มีกล่อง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 
มานี่เลย
ไอ้ผีเสื้อปลาเจอผีเสื้อแล้ว เดี๋ยวปลาจับเสาทุ่มใส่ผีเสื้อเลย
นี่เลย
นี่ไปทุ่มใส่ปลาทำไมหรอ นี่โดนไหมโดน
นี่แน่
โดนไม่โดน ปั๊มเขาให้
นี่แน่ ผีเสื้อผีเสื้อ
ปั๊มเขาให้ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อันซ่าซ่าอยู่ไฟ
กระจายเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ไปทุ่มใส่ใครปัด ทุ่มใส่ตัวเล็กกันเลย ทุ่มใส่ตัวเล็กเลยทีเดียวมองเท่งตัวเล็กกระจุดกระจาย
ตอนนี้กี่โมงเลยป้าขอถาม
กี่โมงป้าไม่ได้ดู
มานี่เลยมานี่
รีบไปมีเรื่องกับเขาแล้วรีถอยมาป้าไปช่วยแล้ว รีถอยมารีถอยมา
ไปเร็วเร็วตอนนั้นไอ้เบคอน
โอ้ไม่โดนไม่โดนวิ่งเร็วมากเอามา หันมาหันกลับมาสู้ด้วย มองเท่งไปซะเอาไม่โดนนะเอ้ยมันหลบเร็วมากอ๋อ หลบไปอยู่ข้างบนกำแพงแล้ว โดนซะตูมเขาให้ วิ่งวิ่งวิ่งไปโน่น โดนไปซะนี่ไงมันล่วงแล้วรีบๆล่วงแล้วล่วงไปไหนแล้ว โดนไปซะ นี่หลบขึ้นชั้นสองแล้ว
นี่เลย
โดนไปซะ
ป้าพังตึกเลยป้าพังตึกเลย
พังตึกเลย
หลบก่อน
โดนไปซะ ให้ป้าเจอกล่อง โดนไปซะป้ากินเสาตึกแล้ว
ป้ากินเสาตึกเลยกินเสาตึกเลยหนูช่วยกินหนูช่วยกินมา
ป้ากินเสาตึกไปแล้ว
กินเลยป้ากินเสาตึกเลย
กินเสาตึกแล้ว เอากินเสาตึกไม่ได้ค่ะ โดนไปซะโดนแล้วโดนแล้ว
งำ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 
โดนแล้วมันกำลังจะร่วงลงมา มันกำลังจะร่วงลงมาแล้วมันกำลังจะร่วงลงมาแล้ว
ระเบิดนิวเคลียร์ถูก โดนอะไร
มันกำลังจะร่วงลงมาแล้ว
ป้าป้านี่จะก็จะส่งไง
มันกำลังจะร่วงลงมาแล้วมันกำลังจะร่วง
หลบหลบหลบอปีอปี
ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ข้างบน
เข้าวันสุดเลยที่แถบบันได
ไม่ไงโดนใครโดน
มานี่มานี่ ที่จัดการเองที่จัดการเองโอ้โอ้ตึกตึกพังตึกพังตึกพัง
แล้วตึกพังแล้ว ไม่ไง ปลาพังแล้ว
แม่คนละคนเอ้ยนี่โดนแล้วโดนแล้วหนึ่งคนเบคอน
ไม่ไงพังยัง
บาลี่ตกตึกเลยเนี่ย
ไม่ไงมันจะพังแล้วมันจะพังแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ไม่ไงโดนไหมโดนไหม
ไม่โดนอีก
ปากินเสาก่อน
กินเสาเลยกินเสาเลย
เขย่าเขย่ามาแล้วล่วงแล้ว โดนไหม
เหลือเตียงเฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
โดนไหมนี่พังเละเทะหมดแล้วมาลีหลบไป
หลบแล้ว
ลีหลบไป ไม่โดนมันหลบเก่งมาก
พวกคนหยุดเลย
โดนไหมเอ้ยมันหลบไปนู่นแล้ว มันหลบ
เจอ
เจอทุบ
ตัวเล็กตัวได้ตัวใหญ่
โอ้ยลี่หลบไปเดี๋ยวโดนลี่ โดยมันหลบได้จริงด้วยมันหลบได้มันหลบได้มันปลาขึ้นปลาด้วย โอ้ยลี่มันมีตัวใหญ่มาช่วยด้วยลี่
เฮ้ย
ลี่ถอยแล้วลี่ถอย
ตะลุงมังเทง
นี่ไง <laughs> ตะลุงโดนแล้วตะลุงโดนแล้ว
มังเทงไม่ดูอีก
นี่ไงตายไหมตายไหมตะลุงตายไหม
มังเทง โอ้
ไอ้ปลาหลบก่อนปลาหลบจัดการตะลุง โดนแล้ว พี่เสื้อพี่เสื้อ
โดนไป
เอาตะลุงหงายท้องแล้วตะลุงหงายท้องแล้ว ไม่ไงมองเทงมองเทงมองเทงแน่มองเทงแน่
มังเทงไป
มองเทงแน่มองเทงแน่เอาเบโตเบโตล้มแล้ว มองเทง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 
เจอตาลุงแล้วเจอตาลุงแล้ว
เอาหมู remap พอดีมั้งจะรอดจะจัดการได้อยู่แล้วเชียว
เอาลงตรงนี้เลย
นั่นไป remap พอดีอะโป๊ะโป๊ะโป๊ะผมมาอยู่บนสุดเลยค่ะ กินบนสุดได้เท่าไหร่ได้12
เมื่อกี้รีถือดินมาด้วยดินเต็มแบบใหม่เต็มแบบเก่า ตอนนี้
เต็ม map กินเต็ม map แล้วค่ะแล้วเราจะไปจัดการเบคอนต่อได้ไหมโหเบคอนมันตัวใหญ่มากเลยค่ะตอนเนี้ย เอาหมด
เรียกมาแล้ว
ดินหมด เอาดินหมด ดินหมดค่ะเพราะว่าต้องไปกินตรงไหนเนี่ยกินพื้นเหรอ กินพื้นก็ได้ ไอ้ป๊าป๊ากำลังจะ rebirth ใหม่อีกรอบนึงอะ
เอ้ยก็ยังไม่รีเลย
เราต้องไปฆ่าคนอื่นว่าเราจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นหรือเปล่า อ๋อ rebirth แล้ว มาเป็นตัวเล็กน่ารัก
ป๊าป๊าตอนป๊าป๊าไปตัวเล็กป๊าป๊าต้องพูดเสียงเล็ก
มาเป็นตัวเล็กน่ารักแล้วเลเวล7
ต้นไม้กิน
ตัวเล็กน่ารักนี่เราจะโยนใส่คนอื่นได้ไหม แต่มันจะเบาลงใช่ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้แต่ลี่โยนแรงมากดูดิ
นี่โยนแรงเลยล่ะ
ซาซากโย ซาซาเคโย
โอ้รีบไปถล่มกับเขาดิเหรอ
ซาซานี่แน่
รีบมีตัวใหญ่อยู่นะถอยมา
ซาซาเคโยนี่
เดี๋ยวป๊า ส่งเราไปช่วยแล้ว
<laughs> ตัวเล็กลงตึบ
ตัวเล็กลงเตื้อให้
<laughs>
มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้มันตื้อปลาแทนแล้วมันตื้อปลาแทนแล้ว
นี่ตูบเขาอยู่ตั้งนานเลย
เฮ้ยเขาตัวเล็กเหมือนกันแล้ว
เฮ้ยตัวเล็กลุมตื้อลุมตื้อลุมตื้อ
ลงเตื้อรีถอยมา
กิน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 เออกินกินกินเขากินเขากินเขา
รีถอยมา รีถอยมา
มัน
โยนใส่ ตัวเล็กลุมเติมเลย
ไปหาเพื่อนเขาเขาไปหาเพื่อนเขาป๊าป๊าลงมากลับมา บอก
เขาลงไปไหนแล้วคะ
อ้ามองเท่งมองเท่งใช่ไหมไม่มองเท่ง
มองเท่งไหม
เฮ้ยกินเขาได้เกือบเมื่อกี้เกือบกินเขาได้แล้ว ก็โดดอ่ะ
เขาโดดลงไปแล้ว
บ๊าบ้าไปสู้ตัดลุมดิ
ไหนตะลงอยู่ไหน
ตัวเล็กกระจิกกระสาดบร
โอ้วาทุ่มไปไม่โดนเขาค่ะ
กินก่อน โอ้อะไรนี่ตัวอะไร
ปลาได้ของนะปลากินเมืองดีกว่า
ฮะ เขาอยากกินโลกนะ อุ้ยไอตารุ่ง ป๊าป๊าตาลุงมันเข็ดเหรอ ป๊าป๊าสั่งสอนมันดิ
ตะลุงไหนฮะ
ตาลุงเมื่อกี้ว่าจัดการไปอะ
นี่ไปกำลังจัดการคนนี้อยู่
ป้ายขาครึ่งเลยกินน้ำ
โอ้ยเขาหลบได้ไงฮะ
เฮ้ยรีบสั่งห้ามสั่งคนนี้
ว่าไปโยนไม่ถึง
บอก
ไกลเกิน ไกลเกินไกลเกินไปเน้นๆขอเน้นๆ โอ้ยไม่โดน
ลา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 
นี่ไปลุม เขาติดแล้วค่ะจังหวะนี้แหละโอ้ยนึกว่าจะติดแล้วโอ้พังเลยนะ
ป๊าเขาลงไปข้างล่างแล้วเขาลงไปข้างล่าง
พังแล้วค่ะ ไม่โดนอีกนิดเดียว นี่โดนไหม
โอ้ยเดี๋ยวจะโดนแล้ว ป๊าป๊าโดนกันเองแล้วตอนนี้
<laughs> ถอยรีถอยเขาปาทีเดียวโดนสองคนเลยรีถอย
เขากระโดดได้ไง
ไอ้ไม่โดน
<coughs>
แต่เขาโดนปา
ลีรู้แหละ
ไอ้เขากระโดดไปเรื่อยเลยค่ะ ไม่ไงป้าโดนแล้วป้าโดนครับป้าโดนเขาแล้วแต่เขาโดนเบามากอ่ะ ไม่โดนใครเลยลี่เอ้ยโยนใส่ใครเนี่ย
อยู่ใส่วิญญาณ
เขาติดแล้วเขาติดแล้ว เอ้ยโดนลี่โดนแล้วลี่โดนแล้วจังหวะนี้แหละเขาตกแล้ว
เอ้ยจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้แหละเขาตกหลุมไอ้ป้าโดนแล้ว
หนูกดผิด โยนใส่ผีอีกแล้ว มองเพลงแล้ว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 
มองแทงเราไปลุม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 
ลุมลุมลุมเออโดนชาวบ้านไปอีกหนุ่ม ไอ้หนุ่มทรงชิง
ไม่ไง
อ๋อ ไอ้ปีสองคนนี้เป็นเพื่อนพี่น้องกัน
ไม่ไง
เปลี่ยน
เอารีแมปพอดีค่ะ
ป๊าป๊าลิสโอ้
โอ้โหเคนสูง
ป๊าป๊าเมื่อกี้ได้ปาใส่ชาวบ้านโอ้กระตกตกตกแม่
เคนสูงเคนสูงเคนสูงมากเลย
เออพังเคนเลย
ใครพังเคนเนี่ย
นี่แพง ปีนนี่ปีนอยู่ปีนโอ้เขาก็ปีนตามใช่ไหม
ไปกินกินกิน
เออเคนลมเคนถล่มบ๊ายบายนี่ลมนี่ทำเคนพัง เออเขาได้เลย คนขับ ขอดูหน่อยข้างในมีอะไรบ้าง เอ้ยมีกระเป๋าบ๊ายบายบ๊ายบายใครจะใจกินเคนบ้านรีบทำเคนพังแล้ว
ป้าเจอเบนโตะแล้วค่ะ
บ๊ายบายพวกเราอยู่คนละแมปกันปะ
อยู่แบบเดียวกันค่ะป้าเจอเบนโตะแล้ว
บ๊ายบาย
พุ่งใส่เบนโตะเลยค่ะ รีบปีนรีบปีน
บ๊ายบายใครจะขึ้นเกณฑ์ใครจะขึ้นกินเคนบ้านรีรวมเคนให้แล้วเนี่ย
มาป้าขึ้นปีนป้าปีนมาแล้วหรือป้าจะขึ้นไปกินข้างบนเหมือนกัน เจอกันข้างบน
นี่
ป้าปีนขึ้นมาแล้ว
ขอหยิบเคนขึ้นมา ป้า ต้องกินนะ
เบนโตะ เบนโตะไปไหนวะเนี่ย
อ๋อได้กินอะไรเริ่มไหมได้กิน อะไรรีลมเคนให้แล้วเขาจะกินโอ้เจอเพื่อนนี่
นี่ไป กินเคนทำไมอ่ะ
ทำเคนพังแล้วเนี่ย
เดี๋ยวที่มันตรงนี้เรา เบนโตะขึ้นสะพานไปแล้ว
ป๊าป๊ารีทำเคนพังแล้วเนี่ยเฮ้ยใครทำไม้หล่น
โอ้เบนโตะ เบนโตะมันล้ม เบนโตะมันล้มสะพานเลย เบนโตะมันล้มสะพานไปแล้วค่ะ
ออกไปออกกำลังกายค่ะ
โอเคโอเคโอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
ก็ได้ค่ะจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายค่ะทุกคนเดินลงไปค่ะ